สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน มาพบพ้อกับช่องสาวกึมซีโนคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สาวกึมก็พาเนาะบ่าวลาวพาเพลินกับบ่าวลาวสตูดิโอมาหาสาว มื้อนั้นที่เรามาสัมภาษณ์เลาเทื่อหนึ่งแล้ว เพิ่นเป็นแม่ฮ้างลูกสองเนาะ อายุยี่สิบเอ็ดปี อ่า เดี๋ยวเราสิพากันไปเบิ่งเลย บ่าวลาวเพิ่นมาหามาสัมภาษณ์นำ
โอ้พี่น้องขอหนีบไมค์หน่อยเด้อแป๊บหนึ่งอ่าเออโอ้โอเคเนาะ
สบายดีน้องหล่ะ
อ๋อ โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มากัน
โดยสบาย สบายดี
สบายดีสาว
เอ่อ
สาวกึ่ม
หลาย
หลายคนพอสมควรพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอถามชื่อน้องเพิ่นก่อนเนาะเออชื่อจังได๋เนาะ
โอ้
ชื่อปง
โดย
อ๋อจักปีแล้วเนาะ
เอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปี มีลูกสองคนบ่เจ้า
โดย
อ๋อเรามีลูกสองคนพี่น้องผู้หญิงกับผู้ชายแล้วว่านี่อืมอันนี้อันนี้จักเดือนแล้วสิบเดือน กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยัง
ยังบ่ได้กินบ่หรือว่ากินนี่กินแล้วมั้งเนาะ
เราจำตัว
กินข้าวจ้ำเกลือป๊าดพี่น้องเอ้ยอันนี้ได้รับชื่อจังได๋ซะ
หก
ชื่อคง
โดย
จักปีแล้วน้องคงเนี่ย
สามปี
สามปีแล้วพี่น้องคือมุมเมาแท้
อืม
ไปลิ้นเนาะแกะแกะกินแล้วลูกแกะแกะให้ลูกหน่อยจ้ะอืม
หมู่ อืม
โอ้ยพี่น้องแกะเลย เคยกินบ่ <laughs> เพิ่นไปลิ้นดินมาได้อพี่น้องเด้ออ่าทางลูกชายเพิ่นก็ได้เนาะสามปีแล้วเพิ่นเนาะแล้วเสื้อนี่แบบคืออันน่ะเสื้อหมูยิงแท้เพิ่นใส่น่ะ
หนึ่งน้อง
นุ่งเสื้อน้องอ๋ออันนี้คือเฮือนเจ้าเลยบ่น้องนี่
หนึ่ง โดย
อ๋อโอ้ปกแต่โดนแล้วบ่นี่ปกแต่โดนแล้วน้องผัวเจ้าได้ซะน้องขออนุญาตถามเนาะ
มา
ปะกันแหละบ่ได้ได้จักเดือนแล้วปะกัน
มีค่าน้อยๆนี่แหละ
น้อยๆอันนี้มันเพิ่นผู้นี้บ่
โดย
อ๋อแสดงว่าปะกันก็หลายเดือนแล้วนี่เนาะผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดน้อน้อง
บ้านหัดสูง
อืม
เมื่ออยู่นำเพิ่นแล้วเพิ่นละเตะเพิ่นละตี
โดย ฮะ
แล้วก็มาคืออยู่สุขศาลาบ้านเวิน
ผัวเจ้านี่ตีเจ้า
โดย
บ่พี่น้อง เจ้าทนบ่ไหวก็เลยเลิกเลยแม่นบ่
โดย
ซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ซะเนาะเอาแต่ลูกอย่างเดียวบ่
ค่าลูก
อืม
ทำมื้อใดเพิ่นงานก็ไปเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็เพิ่นไป
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เฮ็ดงานอยู่ทานนำเอื้อย
เผาถ่านบ่
โดย
อ๋อ
เอื้อย
พอได้ซื้อน่ะ
เอื้อยเพิ่นปันให้ ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกิน
แนวอยู่แนวกินให้ลูกเนาะ
โดย
มื้อเช้านี้พากันกินข้าวกับเกลือซะบ่ อ๋อพี่น้อง อันนั้นพ่อแม่เจ้าเดะซะน้อง
กับเอื้อยเพิ่นปันให้
บ่
หึ
พ่อแม่เจ้าอยู่ไส อื
เพิ่นก็
ม
อยู่เรือนเพิ่น
คือตาเจ้าเห็นนั่นแหละ เพิ่นก็บ่มี
เพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่นเนาะ
โดย
ซุมเจ้ามีพี่น้องกันจักคน
พี่น้องมีอยู่หกคน
หกคนเจ้าเป็นคนสุดท้ายบ่
โดย โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะพี่น้อง
แบบเขาอะมีแบบน้องก็บ่มีหยัง
อืมคือเจ้านี่ทุกข์ยากเนาะเจ้าเนาะ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งเรือนเราก็รู้แหละเวลาฝนตกนี่คือสิแบบอยู่บ่ได้นะนี่เนาะ
หัวบ่เนาะ
รั่วบ่แล้วนี่เนาะว้าพี่น้องกลางคืนบ่พากันหนาวบ่นี่น่ะเวลานอนนี่นะ
อยู่ได้แต่ข้างเดียว นอนนอนข้างนี้
กลางคืนมานอนฝั่งนี่บ่
โดย
อื
ทางนั้นมันนอนบ่ได้
ม เรือนนี่ตั้งแต่อยู่กับผัวบ่เนาะ
โดย
อ๋อตั้งแต่เพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นแหล้วเนาะ
ตั้งแต่น้องเอา เอา เอาผัวอายุสิบห้าปี
เจ้าเอาผัวสิบห้าปี
โดย
ตอนอายุสิบห้าปีเนาะพี่น้องเพิ่นเอาผัวเนาะได้แต่งงานกันอยู่บ่ซะเนาะ
บ่
มาอยู่นำกันละล่ะ
อยู่นำกัน
โดยหน้าตาเพิ่นก็โศกเศร้าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยสงสารเพิ่นอยู่เด้ออายุส่ำนี้เนาะมีลูกสองคนพี่น้องเลี้ยงลูกเดียวแล้วบัดนี้เจ้าเนาะ
โดย
แซ่บบ่น้องล่ะแซ่บบ่
อืม
ฮ้อฮ้อบ่ปากพี่น้องกินอย่างเดียวเลย
<chuckles> กินอย่างเดียว <chuckles>
เจ้าได้แซ่บบ่
กินน้ำสิฮะ
หากะแข้วออกสองเล่มบ่นี่
หก
หกแหละ
โดย
จักเดือนแล้วผู้น้อยๆ
เออพี่น้อง
สิบเดือนแล้วนี่
สิบเดือน
สิบเดือนอ๋อ
ใกล้สิฮอดปีแล้วเด้นี่เนาะ
แล้วเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเสื้อผ้านี่ก็บ่ได้มีใส่บ่เนาะโอ้
บ่มีเสื้อผ้า
ยเนาะพี่น้องเอ้าคือบ่สบายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
หลายระวัง ระวังมันกัด
บ่สบายสองมื้อแล้ว
อืมบ่สบายสองมื้อเลยอ๋อพี่น้องบ่ติดโรคบ่ซั้นนี่น่ะ
เป็นเบิดสามคน
เป็นเบิด
เป็นไข้
โดย
ป๋อพี่น้องถ้ารู้ว่าเป็นไข้ก็ซื้อยามาให้แล้วนี่เนาะ
แม่น
บ่รู้เลยเด้อนี่เราก็มีแต่ยานี่แหละนี่นี่ยาอัน
กินบ่ได้
ยาที่กระเพาะ
ยาดีกระเพาะพี่น้อง <laughs> เจ้าของเป็นเป็นกระเพาะอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ล่ะ
ติดโต๊ะตลอดเลยเราก็ได้
กินอย่างเดียว
แซ่บบ่
เกี่ยมแตกเนาะอืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มันหนาว่าทันที
เจ้าอันน่ะเจ้าก็ยังบ่ได้กินข้าวคือกันบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ ออกมาแต่ช่วยเอื้อย
ยัง ออกมาแต่ซอยเอื้อย
โดย
อื พี่น้อง โอ้ยเนาะ ครอบครัวเลาก็ถือว่าสุดๆเลยพี่น้อง อันนี้เรือนหลังนี้มันไผเป็นคนเฮ็ดให้น้อง
พ่อน้องน่ะ
พ่อเจ้ากับผัว
โดย
ผัวเก่าเจ้าบ่
กับเอื้อยเอื้อยผู้นี้น่ะ
กับเอื้อย อืม เจ้าบ่บ่เคยไปไทยบ่เจ้านี่
บ่ บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปเลย เคยไปจักเทื่อเนาะ คิดว่าเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่ดอก
บ่
อยู่ลาวเราก็เคยไปบ่จ๊ะ
อยู่ลาวเราก็บ่ได้ไปจักเทื่อ เราคาลูกน้อย เราคาลูกเรา
อืม ตอนตอนบ่มีลูกหั้นนะ
ตอนบ่มีลูกไปอยู่
ไปเฮ็ดแถวใดน้อ
ไปเฮ็ดนำเสียหญ้าเสียค่านำเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ
หญ้าสวนอ้อย
สวนอ้อย
โดย
โดยพี่น้อง เลาก็สู้ชีวิตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลาก็ค่อนข้างสิแบบ อ่า คือเราเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ มีผัวตั้งแต่อายุสิบห้าเนาะ ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดนะ
แกะแกะแกะ โอ้ กินขนาดเลยเนาะนี่เนาะ
แซ่บ
แซ่บ อืม พี่น้อง มุมเมาเราก็ได้ กินกินกิน <laughs> เสียดายบ่ได้ซื้อนมมาให้เนาะ ลูกเจ้ากินนมเจ้าเองบ่ซะ ออกแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ยัง
ยังอยู่ กินนมเจ้าบ่ซะ
โดย
อ๋อ ก็ยังไคอยู่เดะพี่น้อง ยังกินนมแม่อยู่เนาะ ถ้าบ่กินนมแม่นี่แบบ อ๋อ สิเอาเงินมาแต่ไสซื้อ
กินอยู่ติ
ให้ลูกกินเนาะ เพิ่นก็บ่สบายพี่น้อง ค่อนข้างสิแบบ
เรียกว่า
เออเมื่อยเติบแล้วนี่เนาะ เมื่อวานนี่ไปทางใดเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานอยู่เรือน
อืม บ่ได้ไปแหย่ไข่มดแดงบ่ ช่วงนี้คือว่าไข่มดแดงระบาดเลย
ไปแหย่ได้สองถ้วยแล้วก็ไปแลกข้าวนำเพิ่น
อ๋อ อึดข้าวพร้อมเจ้าเนาะ
ไปขอกินนำแม่ก็เพิ่น
อืม
เพิ่นบ่มีก็บ่ได้กิน
แม่เจ้าก็บ่มีคือกัน
โดย
เบิ่งแหน่พี่น้อง
เพิ่นก็
อ่า
มาแลกกัน
อันนี้บ่อนเฮ็ดกินเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่อนเฮ็ดกินเนาะ
บางมื้อบ่มีของกินก็บ่ได้เฮ็ด
แม่หญิงโตคนเดียวก็แบบนี้แหล้วเนาะ ค่อนข้างสิแบบสุดๆเลยเราก็ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แบบไผเอาลูกให้ซะเนาะ
แบบ เช้าก็พากันต้มหมี่กิน
ต้มหมี่
โดย
อืม เนาะ อิหยังน้อ
เชื่อ มันบ่อยากให้เว้าไว้นี่
ไปไปก่อนไปก่อนลูกพี่
ว่า แซ่บบ่ล่ะ ฮะ
สลายจัดการมันสลาย
<laughs>
ทำอะไรให้นี่ครับ ไล่มาให้นะครับ
ใช่ปะ เอาไปเห็นไหม จัดการให้หน่อยสิ
ยังหาบ่ได้เลยข้าวเที่ยงเนาะ
ว่าสิบ่เว้า
หึ
ว่าสิพากันออกไปหาแหย่ไข่มดแดง
มีไข่มดแดงอีก
เด้อ
อื
ก็แหย่เมื่อวานตอนแลงวานนี้ก็
ม
ได้ถ้วยหนึ่งเอามาก็พากันออกลูกสองคน
โดยโดย
เพราะผู้นี้มันก็ กินข้าวจี้
อืม พี่น้องเอ้ย อันนี้คือบ่เว้าบ่หยังเลยเนาะนี่เนาะ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลย
รสแซ่บ
เราแซ่บเนาะพี่น้อง อ่า ทาง อ่า อ้ายขอเบิ่งเรือนแหน่ได้บ่น้อง
โดย
อ่า เดี๋ยวสิถ่ายอันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
อ่า ภายในเรือนลาวพี่น้องว่า มีหยังแหน่เนาะ แนมเข้าไปคือบ่เห็นมีอิหยังเลยพี่น้อง อ่า ฝั่งนี้ก็สิเอาอัน อิหยังนี่กระสอบขังไว้เลยพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวพาชมข้างในเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งน้องแป๊บหนึ่งน้อง ไมค์อ้ายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันสิร่วงแป๊บหนึ่งโอเค นั่งท่าอยู่นี่แหละน้อยหนึ่ง
นางผ่า
มันบ่ฮักพึ่มบ่ไอ้เรา
บ่ฮักดอก
มาครับ
เอาขึ้นมาเบิ่ง
แป้นนาอยู่
โอเคพี่น้องอ่ะขึ้นมาเบิ่งนำกัน โอ้ คือเป็นอันนี้เนาะนี่เนาะ
ระวังมันหักว่าติ
นะงามเข้าตกตลาด
หลายจะบ่ <laughs> เพื่อนบ่พี่น้องมันบ่แม่นติ เนาะเกินไปละ บ้านเพิ่นก็ได้ เกินไปเกินไป โอ้ เป็นหวัดเป็นไอ ลืมบ่แม่นลืมบ่ฮู้ว่าไข้ซะสิซื้อยามาให้ซะ กินเป็นกินแซ่บบ่หำ แซ่บบ่ แซ่บบ่ขนมน่ะบ่ปากบ่ตีงน่ะ สาวลายเพิ่นพาขึ้นไปเบิ่งเทือนพู้นโพด โพดโพเด้อพี่น้อง ผู้หญิงเนาะพี่น้องไผก็สิอยากเป็นแม่ฮ้างมันเลือกบ่ได้เลย คนเรา แต่ก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเบิดทุกคนเนาะแต่มันจะก็
แซ่บบ่ล่ะ
เลือกบ่ได้
หืม ป๊าดเพิ่นคือแก้มแตกมันหนาวด้วยเป็นหวัดอีกอันยังนี่
เพิ่นเป็นลิ้นขี้ขี้เถ้ามันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ขี้เถ้าบ่ติดแก้มนี่
เออ
อืม มอมแมมแท้ล่ะอาบน้ำอยู่บ่ หืม จะอาบน้ำอยู่บ่
บ่จักแนวสิเว้าเนาะมารอบหนึ่งแล้วมื้อน่ะ
เพิ่นก็เว้าเป็นแล้วบ่
จนแบบ
สามแท้
สลดใจ เห็นแล้วก็สลดใจบ่จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงเราไผก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเนาะทุกคน แล้วก็บ่อยาก บ่อยากเป็นจั่งซี้แต่ว่าบางเทื่อมันก็
อันนี้จับใหม่บ่นี่
อ่า เลือกบ่ได้เนาะ ก็บ่จักแนวสิเว้าได้แต่ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ สู้สู้
พี่น้อง
ให้เพิ่นสู้ต่อไปเนาะ บ่อยากให้เพิ่นท้อ
เรือพี่น้องเรือ
อืม
ขออนุญาตให้เพิ่นเหมือนกัน
พาบ่าวลาวพาเพลินกับบ่าวลาวสตูดิโอมาถ่าย เพราะเพื่อว่าย้านถ้ามีผู้ใหญ่อยากเข้ามาช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ ทางเราก็ช่องช่องเพิ่นได้เนาะทุกคน พ่อแม่พี่น้องคนใดที่เห็นคลิปอยู่อยากเข้ามาช่วยเหลือเพิ่น อยาก อ่า มาช่วยมาหยังเป็นสะพานบุญให้ก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้อง สาวกึมก็สิได้จบคลิปนี้ไปก่อน เพราะว่าพาเพิ่นมาถ่ายนะ ก็บ่ได้เว้าหยังหลาย เพราะว่ามื้อก่อนก็เคยมาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ คลิปเอื้อยเรือนน้องเพิ่นน่ะนะทุกคน ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องสาวกึมเซโน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวกึมนี้ด้วยจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ